จะพามาซ่อมตู้ลำโพงนะเพื่อนๆยี่ห้อไหนเดี๋ยวพามาดูข้างหน้านะครับ ลำโพงปาก15 นิ้วนะเพื่อนๆนะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับนี่ยี่ห้อของเขานะเพื่อน อาการเดี๋ยวจะพามาดู อาการไฟไม่เข้านะเพื่อนๆนี่เราเปิดสวิตช์แล้วไฟไม่เข้า เบื้องต้นนะเราจะมาวัดปลั๊กก่อนนะเพื่อนๆนะเสียบปลั๊ก เอาทีละขั้นตอนนะครับ ปลั๊กนี่คือปลั๊กที่ลูกค้าเอามาเนี่ย อันนี้คือเสียบไฟแล้วก็จะมา AC ก็มารออยู่ตรงนี้ก็จิ้มเข้าไปตรงนี้เลยนี่ เอาได้เสียบปลั๊กเอาทีละขั้นตอนนะครับเอาละเอียดเลย การไฟไม่เข้านี่ ถ้าสายไม่ขาดในก็ หม้อแปลงเสียถ้าหม้อแปลงไม่เสียก็ ฟิวขาดถ้าฟิวไม่ขาดก็สวิตช์แต่เราจะทำให้มันแคบลง จากที่สงสัยหลายๆตัว เดี๋ยวจะวัดเลยนะเพื่อนนะ เห็นไหมเนาะเห็นด้วยกันไหมเนี่ย เรื่องของเรื่องมันไม่เห็นนี่แหละนะ เดี๋ยวให้เห็นมิเตอร์อ้าว นี่เห็นมิเตอร์แล้วนี่วัดเลย วัดไฟ220นี่ตามขั้นตอนนะเพื่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวไฟ220มีนะเพื่อนนะ ต่อไปก็เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าเลยตรงไหนเสียบเข้าตรงนี้นะเพื่อนนะ เสียบชึกเข้าไปเลยชึกอ้าวสวิตช์เปิดรอแล้วนี่เพื่อนนี่ ไม่เข้านะถ้าไฟเข้าถ้ามันติดก็ไฟแถวๆนี้จะโชว์ขึ้นให้เห็นเลยนะเพื่อนๆเนี่ยนะ เนี่ยประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาวัดตรงนี้ก่อนอีกทีหนึ่งวัดโอห์มนะเพื่อนๆนะวัดโอห์มปลั๊กนี่นะ เราตั้งเท่าไหร่ละมิเตอร์เนี่ยวัดโอห์มปลั๊กเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ วัดโอห์มปลั๊กเพราะว่าปลั๊กมันเสียบเข้าไปหาเต้าเสียบแล้วก็จะเชื่อมโยงเข้าไปหาในหม้อแปลงนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ตั้งมิเตอร์เห็นอยู่นะเพื่อนๆนะเห็นอยู่เนาะ เห็นอยู่เนาะเดี๋ยวให้เห็นไปด้วยกันเลย มิเตอร์เราตั้งสัก คูณหนึ่งก็ได้นะเพื่อนๆนะคูณหนึ่งก็ได้เพราะว่าหม้อแปลงมันก็จะขึ้นอยู่นะโอห์มมันไม่ได้น้อยขึ้นแบบชัดเจนเลยขึ้นประมาณแถวนี้แหละถ้ามันปกตินะวัดยังไงก็นี่นะเพื่อนๆนะสายนี่นะอันนี้คือเป็นแนะนำแนวทางการตรวจเช็คนะเราตั้งคูณหนึ่งเอามิเตอร์แตะกันก่อนตืด ชึ่ง แต่ทำไมเพื่อแตะเพื่อมิเตอร์พร้อมไม่ใช่ว่าสายมิเตอร์ขาดในวัดไปวัดมาก็ตูไปตูมา ย้อนไปย้อนมามาเจอมิเตอร์ขาดในโทษสายโทษหม้อแปลงไม่ได้นะเพื่อนนะ ขั้วนี้ไม่เกี่ยวนะเพื่อนนะขั้วนี้ไม่เกี่ยวนะวัดสองขั้วนี้นะนี่ ตึ๊บเลยนั่น อ้าวตอนนี้ทำไมขึ้นเหรอเพื่อนๆนี่เมื่อกี้เสียบไม่ไปเลยนี่ เดี๋ยวดูใหม่ก่อนนะ อ้าวขึ้นอยู่ น่าจะมีปัญหาทางออกนะเพื่อนๆนะทางออกหมายความว่าไฟมันเข้าไปแล้วทางออก หรือในส่วนออกไปแล้วผ่านฟิวผ่านอะไรหรือเปล่านะ เอา นี่มันขึ้นอยู่ไหมเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวเช็คเลยข้างในมันเป็นอะไรมาดูด้วยกันนะเพื่อนๆเราจับลงมาในท่าตะแคงนะเพื่อนเพื่อความสะดวกสบายในการตรวจเช็คตรวจซ่อม ขันน็อตออกมาเลย หม้อแปลงอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆหม้อแปลง อยู่ประมาณนี้ มาดูกันนะครับ มีอะไรบ้าง ชึบ หรือออกมาเห็นเขาลางแล้วนะเพื่อนๆที่เราวัดขึ้นก็คือแสดงว่า ฟิวเนี่ยเขาใส่ ถ้าจะมีฟิวเขาต้องใส่ทางออกนะไม่ใช่ใส่ทางเข้าถ้าใส่ทางเข้า ถ้าฟิวขาดเราวัด เข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นให้เห็นนะเพื่อนๆนะ คล้ายๆว่าจะเห็นแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆนี่เป็นฟิวทางออกจริงๆด้วยนะเพื่อนๆนะ แต่ไม่รู้ว่าจะใส่เข้าไปแล้วจบไม่จบมาดูกันนะเพื่อนๆนะ อีกขั้วก็อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเป็นฟิวทางออก ทางออกหมายความว่าไฟสมมุติว่าตัวนี้มันไม่สมมุติหรอกนะอ่านตามตัวมันเลย มันกี่โวลต์นะเพื่อนๆเนี่ย 12.8 เนี่ย มันจ่ายออกมาอีกข้างหนึ่งก็ไปเข้าวงจร rectify ผ่านไดโอดผ่านอะไรนั่นแหละ อีกข้างมาผ่านฟิวก่อนเขาก็ใส่มาเพื่อ save เผื่อมันมีอะไรช็อตอยู่ปลายทาง ก็จะทำให้ฟิวขาดถ้ามีอะไรช็อตอยู่ปลายทางถ้าฟิวไม่ขาดหม้อแปลงก็เสียนะครับเพื่อนๆถ้าหม้อแปลงเสียนี่ก็ ยุ่งยากหายากนะบางตัวนะอยู่ ตามบ้านนอกถ้าอยู่ในเมืองก็หาไม่ยากหรอกกับอีกอย่างหนึ่งก็ราคามันจะสูงในการซ่อมนะถ้าหม้อแปลงเสียนะเป็นอุปกรณ์ที่ต้นทุน ค่อนข้างจะสูงกว่าอุปกรณ์ตัวอื่นนะเพื่อนๆสำหรับหม้อแปลงนี้นะเหมือน power amp ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ตัวเล็กก็ตามนะถ้าหม้อแปลงมันเสียเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเลย จะคุยการซ่อมจะไม่ค่อยจบเหตุผลก็คือราคามันจะสูง บางตัวทำมาเฉพาะโวลต์มัน ที่แยกย่อยออกไปอีกมันจะหลายอย่างหลายแบบมันก็จะหายากนะตัวนี้ไม่ยากหรอกนะ หมายความว่าถ้าไปร้านใหญ่ๆนะ ถ้ามันเสียอันนี้เล่าให้เพื่อนๆฟัง เดี๋ยวเราจะทำการใส่ฟิวส์ก่อนนะเพื่อนๆนะมันจะเป็นกระบอกฟิวส์ทรงนี้นะเพื่อนๆนะแต่มันแตกออกตรงนี้เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะเปลี่ยนแล้วจะจบไหมดูไปด้วยกันเลยครับ เราใส่ฟิวส์เข้าไปนะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นฟิวส์6แอมป์ ใส่เข้าไปเรียบร้อย เสียบปลั๊กแล้วนะแต่ยังไม่เปิดสวิตช์นะเพื่อนๆนะ นี่ เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์แล้วจะเสียบไมค์ลองดูถ้าจบก็คือจบนะไม่ได้ประกอบให้ดูเหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่ยากไอ้ขั้นตอนการประกอบเครื่องนะเป็นแนวทางวิธีการตรวจเช็คเป็นแนวทางให้เพื่อนๆมือใหม่ นะเดี๋ยว เสียบไมค์ดูก่อนนะ เปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวไมค์พร้อมหรือยังเนี่ย ไมค์ก็พร้อมแล้วเปิดสวิตช์นะครับ ถ้าดังก็คือจบเลย โลโลโล
โล test
ทดสอบ
ทดสอบทดสอบ test ฮัลโหล
ปิดงานครับ